มาครับเกม กำลังจะเริ่มครับผู้ตัดสินจากจอร์แดนเป่านกหวีดเริ่มการแข่งขันครับ ย้อนคืนกลับมาแล้วเป็นบิชเบคอฟเปิดข้ามฟากไป ไฮเบิร์กเปิดเข้ามานะแล้วมีโอกาสได้ยิงลูกนี้ครับแต่ว่าแปรลูกนี้ โดนไม่เต็มสักเท่าไหร่ครับจังหวะยิงของไคเมอร์ครับ เจอโคโจ มีเติมขึ้นไปนะครับโดยอับดุลลามานอฟ แต่ว่าออกบอลลูกนี้ไม่ดีเป็นทีมไทยตัดมาได้แล้วพยายามที่จะสวนกลับให้เร็วนะทางขวามิคเคิลสันเติมมาแล้วครับ สุพนัทเหมือนตานั้นอยู่ด้านหน้านะครับมิคเคิลสันเปิดเข้ามาให้สุพนัทกลับมาที่มิคเคิลสันอีกครั้งหนึ่งแล้วเปิดกลับไปหน้าประตูลูกนี้โป้ยังตัดมาได้แล้วมีโอกาสได้ยิงลูกนี้ไปชนเสาแล้วซ้ำอีกครั้งหนึ่งเป็นประตูครับ โอ้โหเดี๋ยวดูครับ ผู้ตัดสินให้ยังไงนะครับแต่คนที่ยิงเข้าไปน่าจะเป็นสุภชัยใจเด็ดนะครับ โอ้เหมือนไม่ได้นะครับดูจาก ลักษณะอาการของทางบดินทร์ผาลา
นี่ครับ แสดง ลายให้เห็นนะครับว่า ทางฝั่งของสุภชัยเนี่ยยืนล้ำหน้าอยู่นะครับ ต่ำกว่าผู้รักษาประตูของคีร์กีซสถานนะครับ ก็เลยไม่ได้เป็นประตูนะครับ
ไม่ปล่อยให้ผู้เล่นของคีร์กิสถานได้มีพื้นที่เล่นง่ายๆครับมิคเคิลสัน ดีบให้กับพีรดลฮะ วีรเทพ มาที่บดินทร์แล้วครับบอลหลุดมาถึงทางสุนัขเหมือนตาหลุดเข้าไปแล้วยิงลูกนี้โอ้โหดูเลยครับไปชนคานะครับ โอ้โหลูกนี้ซัดเหมือนจะใส่แสกหน้าของทาโตโกตเยฟครับ
นี่ย้อนมาให้ดูจังหวะที่แตะมานะครับแล้วหลุดเลยครับ จังหวะของสุภโชคแตะมาให้สุพนัทนะครับ กองหน้าจาก OH ลูเวนนะครับในลีกของเบลเยียม
ครับตอนนี้เป็นทีมไทยครับ เปิดเกมได้แม่นและได้สวนกลับมาแล้วเลือกที่จะยิงกันตรงนี้แล้วรับหลุดครับซ้ำลูกนี้เข้าประตูไม่น่าจะมีปัญหาเลยครับประตูนี้ของสุภชัยใจเด็ดโอ้โห บดินทร์ผาลายิงลูกนี้โตโกตาเยฟ รับไม่อยู่ครับปัดมาเข้าทางของสุภชัยพอดีซัดโล่งๆครับขึ้นนำ 1-0 นาทีที่ 25
นี่ดูจังหวะภาพช้าอีกทีนะครับ โยกมาเข้าขวานี่ถนัดอยู่แล้วครับ ซัดมาจังหวะนี้แล้ว โทโกทเยฟครับปัดมาเข้าทางพอดีนะครับสุภชัยนี่วิ่งมาซัดไม่ง่ายเข้าไปครับ โอ้โหผู้รักษาประตูจากซาลิอูฟาสปอร์นะครับในลีกของตุรกีครับ ซองแตกครับแล้วก็เรียบร้อยเลยครับ
ก็ต้องชมสุภชัยใจเด็ดด้วยนะครับ วิ่งเข้าไปตรงนี้เยือกเย็นมากๆนะครับ แปลแบบ เน้นๆบรรจงเลยครับ ชิโกเบก กลับมาที่ชิคาเบกครับเลี้ยงลุยหลุดมาได้แล้วมีพื้นที่มีโอกาสได้ยิงลุยแต่ว่าโดนเหลี่ยมบอลไม่ดีฮะน้ำหนักบอลไม่ได้เบาเกินไปครับปฏิวัติรับสบาย และผู้ตัดสินครับปานวีดหมดเวลาการแข่งขันในครึ่งแรกครับ เป็นทีมไทยนะครับขึ้นนำ1-0จากลูกยิงของสุภชัยใจเด็ดในนาทีที่26ครับ เกมนั้นเริ่มต้นขึ้นครับ คาซูบเยฟมาที่ชิคเบก โยนใส่เข้าไปก็ติดพรรษา สุภโชคดึงจังหวะหลอกได้สวยมากครับ กลับไปที่สุภโชค ธีรทร โยนยาวขึ้นมาเอาบอลลงมาได้แล้วมีโอกาสได้ลุ้นเลยครับยิงลูกนี้ไปติดปลายมือของทางโทโคทเยฟครับ
โอ้พลาดประตูที่2ไปอย่างน่าเสียดายเลยครับจังหวะนี้ ตักมาให้สวยมากเลยครับเกี่ยวบอลลงแล้วก็ แปจังหวะนี้ครับ
สารัต เปิดยาวขึ้นมา สุภชัยบล็อกได้สุพนัทครับทางซ้ายนั้นมีบดินทร์ผาลา วีรเทพให้สุภโชคแล้วธีรทรเติมขึ้นมาสูงแล้วเปิดลูกนี้มาสูงไปนิดนึงครับแต่ว่าก็ยังได้ทางมิคเคิลสันเปิดกลับมาหน้าประตูแล้วโหม่งไม่โดนแล้วสุภชัยยิงลูกนี้โล่งๆครับสบายๆครับ2-0ครับ เป็นสุภชัยใจเด็ดครับที่ยิงลูกนี้ เข้าประตูไปได้ครับ โอ้วางเท้ายิงแบบเอาแน่นอนมากๆนะครับสุภชัยใจเด็ดประตูนี้ทีมไทยนำ 2-0 ครับ
ดูจังหวะนี้เปิดเข้ามาล้นไปนิดนึงนะครับ แต่ว่ามิโกซันนี่เก็บได้ครับแล้วก็ตักมามง บางไปนิดนึงแต่ว่ายังดีพอที่จะมาเข้าทางของ สุภชัยใจเด็ดเลยครับมงแล้วไปติด คาซูบาเยฟครับกัปตันทีมมาเข้าทางพอดีครับโอ้โหวันนี้สุภชัยใจเด็ดถือว่าอยู่ถูกที่ถูกเวลาครับ2ลูกที่ได้ประตูขึ้นนำแล้วก็ประตูที่2ด้วยนะครับ
นี่ครับบอลตกใส่ แขนของคูซูบาเยฟแล้วกระเด็นมาเข้าทางของสุภชัยซึ่งไม่มีใครประกบด้วยครับ ซัดจ่อๆลูกนี้เทโกเทเยฟผู้รักษาประตูของคีร์กิสถานป้องกันไม่ทันครับ เลี้ยงจี้เข้ามาเอเลสตรอมีวีรเทพไปช่วยอีกคนหนึ่งต้องออกด้านข้างฮะ แล้วเปิดเข้ามาหน้าประตูหลุดเข้ามาลูกนี้โอ้โหดูครับ ว่าเสียจังหวะไปนิดนึงนะครับแนวรับของไทยแล้วเจอโคโจยิงลูกนี้โด่งข้ามคานครับดูครับจังหวะที่มุสบิคอฟให้มาทางซ้ายแล้วล็อกตัดเข้ามาในจะหาจังหวะยิงไม่ได้ครับทีมไทยมาช่วยกันบล็อกเอาไว้แล้วมุสบิคอฟยิงลูกนี้ก็ไปติดทางเอลิสตอลอครับ พรรษา มงได้ปฐมพล งัดมาให้กับวรชิตให้ทะลุช่องนี้ไปได้ดีมากครับหน้าประตูนั้นมีธีรศักดิ์รออยู่ครับเปิดมาได้หรือเปล่าครับเปิดเข้ามาแล้วโอ้โหยังโดนตัดไปได้ครับโดยทางคูซาบเยฟกัปตันทีมฮะ ยังอ่านได้ขาดนะครับอยู่ข้างหน้าธีรศักดิ์ครับตัดทิ้งไปได้
โอ้จริงๆนี่พื้นที่เยอะนี่ก็ตั้งป้อมเปิดเน้นๆนะครับจังหวะนี้ ไม่ถึงเลยครับ อย่าเท้าสกัดออกหลังไปครับกัปตันทีม
และผู้ตัดสินจากจอร์แดนครับปานุวิทหมดเวลาการแข่งขันครับทีมไทยประเดิมสนามในเอเชียนคัพ 2023 ด้วยการเอาชนะคีร์กีซสถานไปได้2-0ครับจากการยิงของสุประชัยใจเด็ดครับ นาทีที่ 26 และก็นาทีที่ 48 นะครับที่สุประชัยใจเด็ดนั้นยิงประตูให้กับทีมชาติไทยประตูแรกนั้นบดินทร์ผาลานะครับยิงอัดเข้ามาแล้วก็ทุกทาเยฟรับบอลหลุดมาเข้าทางของสุประชัยแปลง่ายๆครับ เช่นเดียวกับประตูที่2ครับที่มิเคลสันนั้นเปิดเข้ามาและสุภโชคขึ้นไปโหม่งโดนบางไปนิดนึงแล้วบอลนั้นตกใส่ตัวของโคซุบาเยฟมาเข้าทางของสุภชัยใจเด็ด ยิงโล่งๆเข้าประตูไปเป็นประตูที่2ของทีมชาติไทย